นะฮะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หรือว่า GIS นะฮะซึ่งเราจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษหน่อยน่าจะเป็นเรื่องที่ เน้นหลักๆเลยเราจะต้องทำปฏิบัติการด้วยนะฮะ ต้องทำปฏิบัติการด้วย ทีนี้เนาะ เรามาดูว่าคำว่า GIS เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวขอแก้สไลด์แป๊บ ก่อนทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ลบทิ้งนะฮะ GIS เนี่ยครับหรือว่าระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันมาจากคำสองคำนะฮะก็คือคำว่าภูมิศาสตร์ กับระบบสารสนเทศนะครับถ้าเกิดเป็นระบบสารสนเทศทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าระบบ MIS หรือว่า Management Information System นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็คือ GIS นะครับ มันมาจากคำว่า geographic หรือว่า geographical ทั้งสองคำเนี่ยมีความหมายเดียวกันก็คือคำว่าภูมิศาสตร์นะครับแต่ว่า geographic เนี่ยมักจะใช้ในทวีปอเมริกาพวกอเมริกาแคนาดาพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคำหลังเนี่ย geographical เนี่ยพูดยาวๆเนี่ยต้อง เป็นพวกผู้ดีอังกฤษนะครับก็ใช้ในอังกฤษหรือว่าสหภาพยุโรปส่วนคำว่า information system เนี่ยจะหมายถึงระบบสารสนเทศ นะครับระบบสารสนเทศทั่วไปกับระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะแตกต่างกันนะฮะระบบสารสนเทศทั่วไปเนี่ยอาจจะเก็บข้อมูลในลักษณะของ ฐานข้อมูลที่ไม่สามารถแสดงผลออกมาเป็นแผนที่ได้ นึกออกปะ ไม่สามารถแสดงผลข้อมูลออกมาเป็นแผนที่ได้อาจจะมีแค่รูปแบบของตารางนะครับของตารางคล้ายๆตารางใน Excel ที่มีคอลัมน์แล้วก็มีโรถูกต้องไหม อันนั้นคือลักษณะของ ระบบสารสนเทศทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะต้อง อ้างอิงแล้วก็ยึดโยงกับตำแหน่งบนพื้นโลกด้วยหมายความว่า ข้อมูลเนี่ยจะเป็นออกเป็น2ชุดก็คือข้อมูลตัวหนึ่งก็เป็นแผนที่นะครับข้อมูลตัวหนึ่งเป็นแผนที่แล้วก็ข้อมูลอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น เขาเรียกว่า <coughs> ข้อมูลในลักษณะของตารางบรรยายนะครับถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเปิดโปรแกรมนิดนึง อันนี้อาจารย์ลองเปิดให้ดูนะครับ ลักษณะของข้อมูลนะครับ ก็คือว่า ภูมิศาสตร์เนี่ยหรือว่าระบบ GIS เนี่ย โปรแกรมที่ใช้เนี่ยจะต้องสามารถแสดงผลข้อมูลในรูปของแผนที่ได้นะครับ แล้วการแสดงผลของข้อมูลในรูปของแผนที่เนี่ยก็สามต้องยึดโยงค่าพิกัดนะค่าพิกัดที่เราพูดถึงก็อาจจะเป็นระบบพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่เป็น latitude longitude หรือว่าระบบพิกัดกริด UTM ที่มีหน่วยเป็นเมตรที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์นู้นสัปดาห์ไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เนาะทีนี้ครับ ความสารสนเทศทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดตารางให้ดูนะครับ สารสนเทศทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีตารางลักษณะนี้เห็นตารางเนาะเห็นไหมครับเห็นตารางไหม มันจะเหมือนตารางในโปรแกรม Excel อะนึกออกนะ มันจะเหมือนตารางในโปรแกรม Excel มันจะถูกจัดเก็บอยู่ในรูปของตารางนะครับมีคอลัมน์คอลัมน์ก็คือแถวแนวไหน แถวแนวตั้งถูกต้องไหมคอลัมน์คือแถวแนวตั้ง
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในทาง GIS เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าคอลัมน์ GIS เนี่ยเขาจะเรียกว่า field field ก็คือแถวแนวตั้งเทียบเท่ากับคอลัมน์นะฮะ ส่วนในทาง GIS เนี่ย ใน Excel เนี่ย แนวนอนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไร
แถวอาจารย์
แถวแนวนอนก็เรียกว่าแถวเนาะหรือว่า row ใช่ไหม row แต่ว่าในทาง GIS เนี่ยแถวแนวนอนเขาจะเรียกว่า record record อะ re แล้วก็ คอร์ดกีตาร์ประมาณนั้นนะ นะครับ ทีนี้มันจะต้องมีการลิงก์กันสมมติว่าอาจารย์เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยในประเทศในเนี้ยปุ๊บพออาจารย์เลือกปุ๊บ ในตาราง attribute เนี่ยหรือว่าตาราง บรรยายเนี่ยก็จะบอกด้วยว่าตัวเนี้ยเป็นประเทศอะไรนะครับ มีการเก็บข้อมูลในลักษณะนี้อันนี้คือ GIS ความแตกต่างระหว่างระบบสารสนเทศทั่วไปกับ ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ก็คือระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ย มันจะมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับแผนที่เข้าไปด้วยเนาะ ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ GIS เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ในที่นี้นะครับก็อาจจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเครื่องคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ถูกต้องไหมนะครับก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับจัดเก็บข้อมูล บันทึกข้อมูล จัดเตรียมนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ สุดท้ายแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์ตัวนี้ต้องแสดงผลในรูปแบบของแผนที่ได้ ฉะนั้น จะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ย GIS คือเครื่องคอมพิวเตอร์ไหม พูดถูกไหม มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์ไหม คือ GIS เนี่ยมันก็คือถ้าเกิดพูดถึงว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันถูกแค่ครึ่งเดียวนะครับจริงๆมันคือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ถูกต้องไหมซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานเฉยๆนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนิยามความหมายของระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์บ้างนะคะก็ ท่านแรกเนาะรองศาสตราจารย์แก้ว ดร.แก้วนวลชวีกับ สุภักดิ์วงศ์ปานเนี่ยครับ อาจารย์แก้วนี่เป็นปรมาจารย์ทางด้าน GIS เนาะเป็นคนแรกๆของประเทศไทยเลยที่ใช้งานเกี่ยวกับ GIS เนี่ยนะครับ เขาก็ให้คำจำกัดความของระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ย ว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าคือ ระบบเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆทีนี้นะครับ คำว่าข้อมูล คืออะไร รู้ไหม ข้อมูลคืออะไรครับใครตอบได้บ้างไหม ตอบไม่ได้ลองไม่อยากพูดลองพิมพ์มาในแชทก็ได้ครับว่าข้อมูลคืออะไร
มันเป็นพวกข้อเท็จจริงหรือว่าอะไรพวกนี้ป่ะคะ
เป็นข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงนี่คือต้องเป็นเท็จหรือเป็นจริงครับ
ต้องเป็นจริง
ต้องเป็นจริงด้วยนะข้อเท็จจริงที่ต้องเป็นจริงนะครับถึงจะเรียกว่าข้อมูลนะฮะ อาจจะถูกจัดเก็บอยู่ในรูปของอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรตัวเลขรูปภาพ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลหมดนะคะทีนี้ข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งตามประเภทเนี่ยก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นถ้าเราแบ่งจากการจัดเก็บ จากแหล่งที่ได้มามันก็จะมีข้อมูลอะไรนะปฐมภูมิกับข้อมูลทุติยภูมิถูกต้องไหม ถ้าเกิดเป็นปฐมภูมิเนี่ยคือเราเป็นคนเก็บข้อมูลเองอาจจะได้มาด้วยการสัมภาษณ์การสังเกตการสอบถามถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดเป็นทุติยภูมิก็เป็นเขาเรียกว่าข้อมูลอะไรนะ ข้อมูลที่เราไปนำของคนอื่นมาใช้มาต่อยอดเอานะฮะอันนี้คือจากแหล่งแล้วข้อมูลเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นอย่างเช่นข้อมูลเชิงปริมาณอันนี้แบ่งตามคุณภาพนะมีข้อมูลเชิงปริมาณที่มักจะอยู่ในรูปของตัวเลขใช่ไหมแล้วก็เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะฮะ เรารู้ไหมว่าระหว่างข้อมูลกับสารสนเทศเนี่ยแตกต่างกันยังไง
อย่างสารสนเทศนี่คือเอามาข้อมูลมาประมวลแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ ก็ใช้หลักการง่ายๆสารสนเทศคือควยคิดวิเคราะห์แยกแยะใช่ไหม จำง่ายๆเลยคือถ้าเกิดข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่สารสนเทศเพราะว่าสารสนเทศต้องมีกระบวนการเข้ามาก่อนนะครับ ต่อเนาะก็คือว่า เก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆไว้ในฐานข้อมูลนะครับลักษณะของฐานข้อมูลเนี่ยก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เหมือนกัน ไว้ใน ที่เดียวกันให้เป็นระบบระเบียบนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยฐานข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในรูปของตาราง ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ต้องการ เก็บ ข้อมูลของนักศึกษาเอกสังคมศึกษาของครุศาสตร์ก็คือพวกเราเนี่ยอาจารย์ก็ต้อง ออกแบบมาว่าอาจารย์จะเก็บอะไรบ้างเช่นในฐานข้อมูลอาจารย์ต้องการเก็บชื่อนามสกุลอาจารย์ก็จะตั้งชื่อหัวฟิลว่าชื่อนามสกุลแล้วอาจารย์ก็จะใส่ชื่อทุกคนลงไปนึกออกปะ ใส่ชื่อทุกคนลงไปมีรหัสนักศึกษาอาจารย์ก็จะใส่รหัสนักศึกษา ของทุกคนลงไปอันนี้เรียกว่าการทำฐานข้อมูลนะครับมันต้องมีการออกแบบว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับพอเก็บเข้าไปในฐานข้อมูลเนี่ยก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ก็ลักษณะของหน่วยความจำ นะครับหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ ก็คือนำข้อมูลเข้าไปแล้วก็บันทึกไว้ในหน่วยความจำนะครับ หลังจากนั้นนอกจาก เก็บไว้ในฐานข้อมูลแล้วก็อาจจะต้องมีการนำข้อมูลออกมาใช้ดัดแปลงแก้ไข คุณลองเห็นบางคนในถ้าเกิดใครเข้าไปดูใน ห้องเรียนของเราหรือว่าอะไรที่เป็นตารางใช่ไหมใน REGIS นะครับ ก็คือ พอเราเรียนปุ๊บเราเลิกเรียนเราไม่จ่ายตังค์มันก็มีการอัปเดตว่ามันก็แสดงผลว่าคนเนี้ยไม่จ่ายตังค์เห็นปะพ้นสภาพไม่จ่ายตังค์อารมณ์ประมาณเนี้ย ดัดแปลงแก้ไขแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเนาะวิเคราะห์ในที่นี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์ทางด้าน GIS การวิเคราะห์ในรูปแบบของเชิงพื้นที่ ผมอธิบายอย่างนี้กันการวิเคราะห์ซ้อนทับเนี่ย สมมุติว่าผมต้องการ วิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งให้ทุกคนคิดภาพตามผมนะครับง่ายๆนะครับคิดง่ายๆลองคิดภาพตามคุณว่าฝนตกมากหรือฝนตกน้อยถึงจะเสี่ยงภัยแล้งมากกว่ากัน ตกมากหรือตกน้อยเสี่ยงภัยแล้ง
น้อยไหมครับ
ตกน้อยเสี่ยงภัยแล้งสิฝนตกน้อยต้องเสี่ยงภัยแล้งถูกต้องไหมนะครับ ฝนตกน้อยเสี่ยงภัยแล้ง ฉะนั้นถ้าเกิดผมพูดแค่ว่ามากกับน้อยเนี่ยฝนตกมากกับฝนตกน้อยผมก็ให้ฝนตก มากเป็น0ฝนตกน้อยเป็น1ค่อยๆจินตนาการภาพตามนะ ฝนตกมาก
ศูนย์
เป็น0ฝนตกน้อยเป็น1แล้วอาจารย์พูดถึงปัจจัยเรื่องระยะห่างจากแหล่งน้ำคุณว่า ห่างจากแหล่งน้ำมากกับห่างจากแหล่งน้ำน้อยเนี่ย เป็น0หรือว่าเป็น1อะไรเสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้งมากกว่ากัน ห่างจากแหล่งน้ำมากกับห่างจากแหล่งน้ำน้อย
ห่างจากแหล่งน้ำมากครับอาจารย์
ห่างมากครับ
ห่างมากก็เสี่ยงภัยมากใช่ไหม ฉะนั้น เวลาเราเอามาบวกกันเราก็เอา ค่า0กับค่า1มาบวกกันนึกออกปะ นึกออกคำว่าเอาค่า0กับค่า1มาบวกกันใช่ไหมก็เอาปัจจัยสองปัจจัยเนี่ยมาทับกันสมมติว่าตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คิดง่ายๆเลยนะสมมติว่าตัวหนึ่งเนี่ย มัน ทั้งฝนตกน้อยแล้วก็อยู่ไกลจากแหล่งน้ำมากพอมาบวกกันฝนตกน้อยอาจารย์ให้เป็น1ใช่ไหม ไกลจากแหล่งน้ำมากอาจารย์ให้เป็น1เหมือนกันพอมาบวกกันมันก็ได้เท่ากับ2มันก็หมายความว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เสี่ยงภัยแล้งมากๆเลยนะอันนี้โดยหลักการนะโดยหลักการ แต่ถ้าเกิดมีแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเป็นตัวใดตัวหนึ่งเช่น พื้นที่หนึ่ง ฝนตกน้อยนะแต่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนึกออกปะพอมาบวกกันมันก็คือ0กับ1บวกกันมันก็ได้เท่ากับ1พอไอ้ได้เท่ากับ1อ่ะมันก็มีความหมายว่าเอ้ยมันก็เสี่ยงปานกลางถูกต้องไหม มันก็ลักษณะการเสี่ยงก็ต้องเกิดปานกลางแต่ถ้าเกิด ฝนตกมากด้วยแล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำมากด้วย ก็คือไม่เสี่ยงเลยก็คือ0กับ0บวกกันก็ได้0แต่ว่ามันจะอยู่ในรูปของแผนที่นะอันนี้แค่อาจารย์แค่ยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆเฉยๆนะครับ ฉะนั้นวิเคราะห์แล้วก็แสดงผลออกมาในรูปของแผนที่นะฮะ อันนี้คือความหมายของอาจารย์แก้วแล้วก็สุภักดิ์วงศ์ปานเนาะส่วนอีกคนนึงนะครับ คนนี้รองศาสตราจารย์สุเพชรจิรขจรกุลนะครับคนนี้อยู่ธรรมศาสตร์เนาะนะครับ อยู่มหาลัยธรรมศาสตร์ เขาก็ได้ให้ความหมายของระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เหมือนกันนะครับว่า เป็นเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ หลายๆคน อาจจะงงว่าข้อมูลเชิงพื้นที่คืออะไรนะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงข้อมูลเชิงพื้นที่ก็คือข้อมูลที่ต้องยึดโยงอ้างอิงตำแหน่งพิกัด บนพื้นโลกใบนี้ก็พูดกันง่ายๆคือข้อมูลที่เป็นแผนที่นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นแผนที่ที่อาจารย์บอกเอามาซ้อนซ้อนซ้อนกันเนาะ แล้วข้อมูลที่ได้มาเนี่ยจะต้องนำมาจัดให้อยู่ในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คำว่าความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันสมมติว่า ศึกษาเรื่องภัยแล้ง คุณว่าข้อมูล อะไรบ้างที่มีความสัมพันธ์กับภัยแล้งก็เช่น ปริมาณน้ำใช่ไหม ปริมาณน้ำฝน ความชื้นเกี่ยวไหม ความชื้นเกี่ยวกับภัยแล้งไหมครับเกี่ยว
เกี่ยวครับ
สัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าข้อมูลที่มีความเชื่อมโยงกัน ความชื้นก็เกี่ยวกับภัยแล้งอุณหภูมิก็ เกี่ยวกับ ภัยแล้งแล้วข้อมูลอะไรบ้างที่ไม่สัมพันธ์เช่น จำนวนคนแก่ สมมุตินะ โรงพยาบาลเกี่ยวกับภัยแล้งไหม คิดว่าโรงพยาบาลเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับภัยแล้งไหมไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวฉะนั้นข้อมูลที่ถูกนำมาวิเคราะห์เนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กันหรือว่าเชื่อมโยงกันได้เนาะ แล้วก็ ผลลัพธ์เนี่ยก็จะอยู่กับ ชนิดแล้วก็รายละเอียดของข้อมูลนั้นๆด้วยนะครับ ก็คือพูดกันง่ายๆ ถ้าผลการวิเคราะห์จะถูกต้องเนี่ยข้อมูลตั้งต้นที่นำเข้าไปเนี่ยก็ต้องมีค่าความถูกต้องที่ สูงถูกต้องไหมก็ต้องมีค่าความถูกต้องที่สูงนะครับอ่ะ ต่อนะครับ อันนี้นิยามความหมายของภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า GIS เนี่ยคือระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการนำเข้าข้อมูลจัดเก็บข้อมูล เช็คก็คือการแก้ไข การตรวจดูประมาณนี้แล้วก็การแสดงผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งบนพื้นโลกเนาะเขาบอกว่านอกเหนือจากนี้ GIS เนี่ยยังสามารถโชว์ข้อมูลแสดงข้อมูลที่มีความแตกต่างกันได้ภายใน1แผนที่นะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบ มองเห็นได้ง่ายการวิเคราะห์เข้าใจรูปแบบที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอารมณ์ประมาณนี้ถามว่ามันเก็บข้อมูลมันแสดงผลข้อมูลหลายชนิดในแมปหนึ่งแมปยังไงเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู นะครับ อันนี้คือ ข้อมูลเกี่ยวกับ ประเทศนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับ ประเทศก็คือประเทศทั่วโลกเลยอันนี้คือ1แมป คือข้อมูล1ชนิด นะครับเป็นข้อมูล polygon สมมุติว่าอาจารย์ต้องการใส่ ข้อมูลจุด อันนี้ จุดภูเขาไฟ เห็นไหมครับ สามารถ1แผนที่สามารถแสดงข้อมูลหลายข้อมูลได้อันนี้แสดงข้อมูลที่เป็น แนวภูเขาไฟนะครับกับ อะไรเนี่ย กับ ประเทศใช่ไหม เดี๋ยวดูอีกว่ามีสามารถแสดงข้อมูลอะไร นะ อันนี้คือจุดของเมืองต่างๆเมืองหลวงเห็นไหม นอกจากแสดง ไอ้นี่ได้แล้วนะครับ แสดง แนวภูเขาไฟได้แล้วในแมปนี้ยังแสดงจุดของเมืองหลวงได้อีกนะครับแมปหนึ่งแมปเนี่ยมันสามารถแสดงได้หลายอย่างเนาะสมมติว่าอาจารย์อยากจะ ใช้ อันนี้ ทวีปด้วย อาจารย์จะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ อาจารย์ต้องการแสดงทวีปนะ อันนี้เห็นจออาจารย์เป็นแผนที่เนาะ เห็นอยู่ใช่ไหมเห็นแผนที่อยู่นะเดี๋ยว
เห็นครับ
ค่ะ
เห็นครับผม
ไม่ใช่อาจารย์สอนไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหมอันนี้มีความสลับซับซ้อนเข้าไปอีกในหนึ่งแมป มีขอบเขตของประเทศแล้วก็มีสีที่บ่งบอกว่าทวีปไหนอยู่ทวีปไหนเห็นปะคือจริงๆพวกคุณเนี่ยต้องใช้งานโปรแกรมแล้วก็ทำอย่างเงี้ยได้อย่างน้อยนะต้องทำอย่างเงี้ยได้ทำออกมาเป็นแผนที่ได้อย่างน้อยที่สุดคือคนละหนึ่งแมปอ่ะอาจจะไม่ถึงการวิเคราะห์ข้อมูลแต่ก็ต้องถึงตรงเนี้ยนะครับต้องถึงตรงนี้ เห็นไหมอันนี้คือลักษณะการแสดงผล ข้อมูล หลายๆข้อมูลแล้วก็ต่างชนิดกัน ในแผนที่แผนที่เดียว นะครับ อันนี้คือความสามารถของระบบ GIS นะฮะ กลับไปที่สไลด์นะครับ ฉะนั้น เราก็เลยสรุปว่าระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ย คือระบบ หรือว่าซอฟต์แวร์เนี่ยที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการนำเข้าข้อมูลจัดเก็บจัดการแก้ไขนะฮะวิเคราะห์แล้วก็แสดงผลข้อมูล ที่อ้างอิงตำแหน่งนะ บนโลกโดยข้อมูลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่แล้วก็ ข้อมูลที่ไม่ใช่เชิงพื้นที่โดย เรามีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อจะนำข้อมูลพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ในด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ ต่อนะครับ